สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ
นายกรัฐมนตรีกลาโหมไทยหน้าแหก เมียนมาไม่เห็นหัวไม่ปล่อยตัวสี่ลูกเรือประมงไทยในวันชาติ พม่าไม่เห็นหัวคนไทยแล้ว เมินปล่อยตัวสี่ลูกเรือประมงไทย ฉีกหน้านายกอิ๊งค์ภูมิธรรม หลังแถลงมั่นใจได้กลับบ้านแน่ในวันชาติเมียนมา ย้อนกลับไปเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด ต่อเนื่องมาจนถึงเช้ามืดของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด หรือเมื่อประมาณ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะคะ ได้เกิดเหตุเรือรบเมียนมาใช้อาวุธยิงเข้าใส่กลุ่มเรือประมงไทย บริเวณพื้นที่ด้านทิศตะวันตกของเกาะพะยามจังหวัดระนอง ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต และนอกจากนี้ยังมีชาวไทยอีกจำนวน สี่ คนค่ะ ถูกจับไปนะคะซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวรัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงค่ะ ในเรื่องของการหลุดปากยอมรับค่ะว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นของพม่า และคนไทยเนี่ยล้ำแดนไปจริง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วพื้นที่ดังกล่าวยังถือว่าเป็นพื้นที่พิพาท ซึ่งจะบอกว่าเป็นของพม่าหรือของไทยเนี่ยไม่สามารถจะพูดได้เต็มปากค่ะ รวมไปถึงการที่รัฐบาลเหมือนจะไม่ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับตัวไปด้วยโดยทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้แต่เพียงระบุผ่านสื่อค่ะบอกว่าเมียนมาจะปล่อยตัวลูกเรือทั้งหมดในวันที่ สี่ มกราคม หกแปด ซึ่งเป็นวันชาติของประเทศเมียนมา และในวันนี้ค่ะล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารัฐบาลทหารเมียนมาจะปล่อยตัวนักโทษ ห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายค่ะซึ่งมีนักโทษชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ภายใต้แผนการนิรโทษกรรมนักโทษ เพื่อรำลึกถึงวาระวันครบรอบการประกาศเอกราชของเมียนมาในวันที่ สี่ มกราคมค่ะ เมียนมาตกอยู่ในสถานการณ์สับสนวุ่นวายตั้งแต่เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อกองทัพก่อรัฐประหารเข้ายึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลพลเรือน แล้วก็ใช้ความรุนแรงกวาดล้างกลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตย ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์จับอาวุธขึ้นต่อต้านรัฐบาลทั่วประเทศค่ะ และในบรรดาผู้ที่ถูกคุมขังโดยรัฐบาลทหารนะคะ ก็มีนางองซานซูจี อดีตผู้นำพลเรือน ที่เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพรวมอยู่ด้วยค่ะ ซูจีนะคะ ในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปีในความผิดทางอาญา สิบสี่ ข้อหาค่ะ ตั้งแต่ยุยงปลุกปั่นโกงการเลือกตั้งไปจนถึงทุจริต แต่ว่าเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ แล้วก็เชื่อว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้รับการนิรโทษกรรม และได้รับการปล่อยตัวค่ะในปีนี้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเหมือนโดนฉีกหน้านะคะ ไม่เห็นหัวก็คงจะเป็นการที่เมียนมาไม่ปล่อยตัวลูกเรือประมงไทยตามที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ โดยทางด้านของ พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ รับรับตัวคนไทยที่ประสานให้เมียนมาปล่อยตัวจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะคะ ณ สะพานมิตรภาพแห่งที่สอง เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาค่ะ แล้วก็มีรายงานว่าคนไทยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นายค่ะ เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยถูกหลอกให้ไปทำงานเป็น call center แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่เมียนมาจับกุม ถูกศาลตัดสินให้จำคุก แล้วก็ได้รับโทษเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยได้รับอภัยโทษปล่อยตัว ส่วนลูกเรือ สี่ ลูกเรือประมงไทยนะคะ ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ